สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้กลับมานะครับผมพบกันใน EP ที่2นะครับในช่องวัตถุมงคล168นะครับผมอยู่กันเป็น EP ที่2แล้วนะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านกันเป็นอย่างมากเลยนะครับผมที่เข้ามาติดตามและก็มารับชมนะครับในทางช่องวัตถุมงคล168นะครับผมฝากพี่ๆกดกันคนละ1ไลค์นะครับคนละ1กดติดตามนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้กันด้วยนะครับและสำหรับวันนี้นะครับผมทางช่องวัตถุมงคล168นี้นะครับได้นำพระมาแบ่งปันพี่ๆด้วยกันทั้งหมด20รายการนะครับใน EP ที่2นี้นะครับผมด้วยกันทั้งหมด20รายการนะครับชมไม่ชอบนะครับผมชมให้ถูกใจนะครับแล้วก็สามารถโทรมาแจ้งเบอร์โทรศัพท์ได้ช่องทางการติดต่อตรงด้านบนนี้ได้เลยนะครับแจ้งชื่อที่อยู่พร้อมเบอร์โทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับ ช่องทางการติดต่อก็จะมี LINE แอดนะครับ @174oiptq นะครับชื่อ LINE นะครับผมจะเป็นชื่อวัตถุมงคล168นะครับผมสามารถเพิ่มเพื่อนเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมจะเป็น 090-325-1096 นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้ตลอดเลยนะครับผมถ้าหากว่าโทรมาแล้วผมไม่ได้รับสายนะครับรบกวนรอสักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมติดต่อกลับไปอย่างแน่นอนนะครับกติกาของทางช่องเหมือนเดิมเลยครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชานะครับแล้วก็แจ้งเป็นหมายเลขนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ดู1องค์นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆสนใจเช่าบูชารายการนี้นะครับอันนี้จะเป็นรายการที่9นะครับผมจะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมรายการที่9นะครับให้แจ้งว่าสนใจเช่าบูชารายการที่9ใน EP ที่2นะครับผมก็จะทราบทันทีเลยนะครับผมว่าพี่ๆสนใจเช่าบูชาหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมในรายการที่2นี้นะครับ วันนี้มีพระมาแบ่งปันด้วยกันหลากหลายรายการเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นพระที่ได้รับรางวัลที่1ในการประกวดในงานประกวดนะครับแล้วก็จะมีพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลวงพ่อที่ เกจิคณาจารย์ชื่อดังหลากหลายนะครับผมพอดีผมไปเหมามานะครับท่านใดชมแล้วชอบและถูกใจนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการที่1กันเลยนะครับในรายการที่1นี้นะครับองค์นี้จะเป็นพระหลวงพ่อเงินนะครับผมพระหลวงพ่อเงินนะครับผมพิมพ์นิยมนะครับนี่นะครับได้รับรางวัลที่1ในการประกวดในงานประกวดนะครับ หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมเนื้อโลหะผสมวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะครับประเภทรูปหล่อนะครับผมนี่นะครับ ได้รับรางวัลที่1ในการประกวดในงานประกวดเลยนะครับผมมาพร้อมกับบัตรแข็งนะบัตรประกาศนียบัตรใบแข็งๆแบบนี้เลยนะครับผมได้มาสภาพไหนก็ นำให้พี่ๆในสภาพนั้นเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรพิมพ์นิยมหมายเลขที่1นี้นะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคา900 บาทเท่านั้นนะครับผมได้รับรางวัลที่1นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา900บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคา900บาทเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันนะครับผม มีหลากหลายรายการนะครับผมเลือกชมกันได้นะครับ จะส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ นี่นะครับผมชอบใจรายการไหนสามารถทักมาพูดคุยราคากันได้นะครับพี่ๆอันนี้เป็นรายการที่1นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา900บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่2นะครับผม ในรายการที่2จะเป็นเหรียญพระครูวิญญาณวิลาศนะครับผมหรือว่าหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนั่นเองนะครับองค์นี้ผมได้มาพร้อมเลี่ยมเลยนะครับผม สำหรับรายการที่2องค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา900บาทเหมือนกันนะครับผม แบ่งปันให้ในราคา900บาทเหมือนกันนะครับ นี่ครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันเลยนะครับผม สนใจเป็นรายการไหนสามารถทักมาพูดคุยโทรมาสอบถามราคาหรือว่ารูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ ได้ที่ LINE @174oiptq นะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือเบอร์ 090-325-1096 นะครับผม อันนี้เป็นรายการที่2แล้วนะครับผมเหรียญหลวงพ่อแดงรุ่นแรกนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา900บาทเท่านั้นนะครับ ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่3แล้วนะครับผม ในรายการที่3จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จครับนี่นะครับอันนี้จะเป็นวัดใหม่อมตรสนะครับผมสำหรับองค์นี้นะครับผมหมายเลข3นะครับแบ่งปันให้ในราคา500บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคา500บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมชมไม่ชอบดูกันให้ถูกใจนะครับผม ถูกใจเป็นรายการไหนอย่าลืม ทักมาสอบถามทักมาพูดคุยกันได้นะครับ นี่นะครับผมสบายๆนะครับพี่ๆทักมาสอบถามกันได้ตลอดเลยนะครับผม รายการที่3แล้วนะครับผมใน EP ที่2นะครับอย่าลืมจำ EP กันนะครับผม EP นี้เป็น EP ที่2นะครับผม สำหรับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคา500บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคา500บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่4แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่4จะเป็นนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมหลวงพ่อทวดวัดช้างให้พิมพ์ใหญ่นะครับผมพ.ศ. 2505นะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับได้รับมาพร้อมกับบัตรประกาศนียบัตรนะครับผมได้รับรางวัลที่1ในการประกวดในงานประกวดมาเลยนะครับเป็นบัตรแข็งนะครับผมเหมือนกับหลวงพ่อเงินเลยนะครับผมได้มาที่บ้านเดียวกันนะครับ นี่นะครับผม สำหรับหมายเลขที่4นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา900บาทเหมือนกันนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา900บาทจะส่งให้ฟรีเหมือนกันเลยนะครับผม นี่นะครับผมสภาพสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับ ได้รับรางวัลที่1ในการประกวดในงานประกวดนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจนะครับผมอยากให้ทุกท่านนะครับผมที่รับชมได้รับองค์พระที่ถูกใจกันจริงๆนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อทวดนะครับผมหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับผม วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผม นี่นะครับถ้าหากท่านใดที่เช่าบูชาไปแล้วก็จะได้รับพร้อมกับบัตรประกาศนียบัตรแบบนี้เลยนะครับผม พระหลวงพ่อทวดหลังเตารีดพิมพ์ใหญ่นะครับผมพ.ศ. 2505นะครับวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการถัดมาแล้วนะครับผมจะเป็นรายการที่5แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่5นี้นะครับ อันนี้จะเป็น พระนาคปกนะครับผมนาคปก8รอบหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับนาคปก8รอบองค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นนะครับผมที่ระลึกนะครับผมอายุครบ8รอบนะครับ นี่นะครับ แบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคา600บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ เหรียญสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมเหรียญนาคปกอายุครบ8รอบนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับผมวัด ละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผมนี่นะครับ ถ้าหากกล้องไม่โฟกัสอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับ พระทุกองค์ตรงตามในคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมถ้าหากท่านใดเพิ่งเคยเช่าหากันครั้งแรกนะครับจะเลือกเป็นบริการเก็บเงินปลายทางไปก่อนก็ได้นะครับผม จะส่งให้ฟรีเหมือนกันนะครับผม รอรับสายของทางไปรษณีย์อยู่ที่บ้านได้เลยนะครับเช่าบูชาองค์ไหนได้รับองค์นั้นอย่างแน่นอนนะครับผมอันนี้เป็นรายการที่5แล้วนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา600บาทเท่านั้นนะครับผม สวยๆเดิมๆเลยนะครับ องค์ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่6แล้วนะครับผมในรายการที่6นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับผมพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่6นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมพระปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับนี่นะครับผมพี่ๆสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลข6นะครับ ราคา500บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ รูปภาพเพิ่มเติมมีให้รับชมกันนะครับอย่าลืมทักมาสอบถามกันได้นะครับรายการต่อมาเป็นรายการที่7แล้วนะครับผมในรายการที่7นี้จะเป็นเหรียญเสมา8รอบนะครับหลวงปู่ทิมอิสาริโกนะครับผมวัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับเหรียญเสมา8รอบหลวงปู่ทิมรายการที่7นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคา800บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ นี่นะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับเหรียญเสมา8รอบนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับนี่นะครับ สวยเดิมตรงตามในคลิปอย่างแน่นอนนะครับผมที่ระลึกฉลองอายุครบ8รอบนะครับผมพระครูภาวนาภิรัตน์นะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่ทิมนั่นเองนะครับผมนี่นะครับ วัดละหารไร่นะครับผมจังหวัดระยองนะครับผมพ.ศ. 2518นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมหมายเลขที่7นะครับผมถ้าหากมีเสียงรบกวนยังไงต้องขออภัยกันด้วยนะครับ แบ่งปันให้ในราคา800บาทเท่านั้นนะครับในรายการถัดมานะครับผมองค์ถัดมาจะเป็นองค์ที่9แล้วนะครับองค์ที่9จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2469นะครับวัดพญาการามจังหวัดอยุธยานะครับผมองค์นี้นะครับผม มีใบประกาศนียบัตรเกียรตินิยมที่ได้รับรางวัลที่1มาด้วยนะครับเป็นพระที่ได้รับรางวัลที่1นะครับผมในการประกวดในงานประกวดนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อกลั่นรุ่นแรกนะครับผมปีพ.ศ. 2469เนื้อทองแดงองค์นี้นะครับผมองค์ที่8ใน EP ที่2นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนำเหรียญออกมาให้พี่ๆได้ดูกันเลยนะครับหมายเลข8เหรียญนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาการามนะครับผมปีพ.ศ. 2469นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมอันนี้เป็นหมายเลขที่8นะครับผมที่ระลึกในการปฏิสังขรณ์อุโบสถนะครับ นี่นะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ หมายเลขที่8นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาการามนะครับ สวยสดงดงามเลยนะครับผม แล้วก็ถ้าหากท่านใดที่เช่าบูชารายการนี้ไปนะครับผมได้มาพร้อมกับใบประกาศนียบัตรนะครับผมใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับประกาศนียบัตรเกียรตินิยมนะครับผมเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพญาการามรุ่นแรกปีพ.ศ. 2469เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับผมได้รับรางวัลที่1นะครับผมในประเภทเหรียญยอดนิยมนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมรายการที่8นี้นะครับผม ในรายการถัดมานะครับจะเป็นองค์ที่9แล้วนะครับผมองค์ที่9นี่จะเป็นหลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมอย่างที่ผมได้ยกตัวอย่างไปก่อนหน้านี้นะครับหลวงพ่อทวดเนื้อว่านรายการที่9นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับผมสำหรับ หลวงพ่อทวดเนื้อว่านนะครับผมวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับผิวเก่าๆเดิมๆอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับผม ดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับ สวยสดงดงามอย่างแน่นอนนะครับ นี่นะครับผม หมายเลขที่9นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา500 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาจะเป็นรายการที่10แล้วนะครับผมในรายการที่10นี้จะเป็นพระนางพญานะครับพิมพ์เข่าโค้งเนื้อดินนะครับ องค์นี้ก็ได้รับรางวัลที่1ในการประกวดในงานประกวดเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับพระนางพญาเนื้อดินกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับหมายเลขที่10นี้นะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ สำหรับพระนางพญากรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกหมายเลขที่10นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทนะครับ ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ พระนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมดูให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับ อันนี้เป็นหมายเลขที่10แล้วนะครับผม นี่นะครับผมสวยๆเลยนะครับผมพี่ๆผิวเดิมๆเลยนะครับ รายการที่10นะครับผม แบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าหากท่านใดเช่าบูชารายการนี้ไปนะครับผมก็จะได้รับพร้อมกับกล่องเดิมๆเลยนะครับผมแบบนี้นะครับแล้วก็จะมีใบประกาศนียบัตรนะครับผมใบใหญ่ๆแบบนี้ให้พี่ๆด้วยนะครับผมนี่นะครับ พระนางพญานะครับผมพิมพ์เขาโค้งเนื้อดินกรุวัดนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะครับประเภทเบญจภาคีนะครับผมรายการที่229นะครับผมได้รับรางวัลที่1ในการประกวดในงานประกวดนะครับ เป็นใบใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับผม ในรายการถัดมาจะเป็นรายการที่11แล้วนะครับผมสำหรับรายการที่11องค์นี้นะครับผมก็จะเป็น พระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะพิมพ์จัมโบ้2เนื้อผงใบลานนะครับองค์นี้ผิวสวยๆเลยนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคา900 บาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา900 บาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับผมสำหรับพระปิดตานะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับ เนื้อผงใบลานนะครับผมผิวสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม นิ้วเท้าคมชัดเลยนะครับผมรายละเอียดคมชัดนะครับองค์นี้ถือว่าสวยสมบูรณ์มากเลยนะครับพี่ๆนี่ครับผมด้านหลังก็จะเป็นหลังยันดวงนะครับหลังยันดวงใหญ่นะครับวัดประดู่ฉิมพีนะครับผม หลวงปู่โต๊ะนะครับผม สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมดูกันให้ชอบดูกันให้ถูกใจเลยนะครับ เนื้อสวยๆเลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา900 บาทนะครับผม รายการถัดมาจะเป็นรายการที่12แล้วนะครับผมในองค์ที่12นี้ก็จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเหมือนกันนะครับ องค์นี้จะเป็นเนื้อ ก้นครกนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2นะครับเนื้อก้นครกนะครับเนื้อสวยๆเลยนะครับผมนี่นะครับ องค์นี้ก็ขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา900 บาทเหมือนกันนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา900 บาทเหมือนกันนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขที่ 12 นะครับผมหมายเลขที่ 12 แล้วนะครับ EP นี้มีทั้งหมด 20 องค์เท่านั้นนะครับถูกใจรายการไหนให้รีบติดต่อรีบสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนี่นะครับ สวยสดงดงามอย่างแน่นอนนะครับผม หมายเลขที่ 12 ใน EP ที่ 2 นะครับผมพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะเนื้อก้นครกนะครับผมพิมพ์จัมโบ้2สวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับ สวยตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนเลยนะครับผม องค์ถัดมานะครับผมเป็นองค์ที่ 13 แล้วนะครับผมองค์ที่ 13 นี่จะเป็นเหรียญเจ้าสัวนะครับผมเหรียญเจ้าสัว2นะครับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมวัดกลางบางแก้วเป็นรุ่นที่2นะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคา800 บาทนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเจ้าสัว2นะครับอันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม หมายเลขที่ 13 นะครับ เหรียญเจ้าสัว2นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคา800 บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สภาพเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขที่ 13 นี้นะครับผมดูให้ชอบดูกันให้ถูกใจได้เลยนะครับ สวยสดงดงามตรงตามในวิดีโอที่พี่ๆดูอย่างแน่นอนเลยนะครับผม ในองค์ถัดมาจะเป็นองค์ที่ 14 แล้วนะครับผมองค์ที่ 14 นี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับพระสมเด็จองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระสมเด็จนะครับผมหมายเลขที่ 14 นะครับผมหมายเลขที่ 14 นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม ดูให้ชอบดูกันให้ถูกใจนะครับ เห็นชอบองค์ไหนก็อย่าลืมสอบถามเข้ามากันที่ LINE แอดได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมหมายเลขที่ 14 นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ พระสมเด็จนะครับผมสวยๆเดิมๆเลยนะครับผม รายการถัดมาเป็นรายการที่ 15 แล้วนะครับผมในรายการที่ 15 องค์นี้นะครับผมก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมอันนี้เป็นพิมพ์ 7 ชั้นนะครับผมนี่ครับพิมพ์ 7 ชั้นนะครับ สมเด็จเกศชัยโยนะครับผมจังหวัดอ่างทองนะครับพิมพ์ 7 ชั้นรายการนี้นะครับ แบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเหมือนกันนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคา 500 บาทเหมือนกันนะครับ จัดส่งให้ฟรีเลยนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจได้เลยนะครับผม พิมพ์ 7 ชั้นนะครับผมวัดเกศชัยโยนะครับ วรวิหารจังหวัดอ่างทองนะครับ เนื้อองค์พระสวยๆเดิมๆเลยนะครับผมนี่นะครับ ชมไม่ชอบชมให้ถูกใจได้เลยนะครับผม 500 บาทเท่านั้นนะครับแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมหมายเลขที่ 15 องค์นี้นะครับ องค์ถัดมาเป็นองค์ที่16แล้วนะครับผมองค์ที่16นี้จะเป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะครับอันนี้เป็นพระปิดตามหาเสน่ห์ปลุกเสก5ไตรมาสเลยนะครับ อันนี้น่าจะเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมนี่นะครับพระปิดตามหาเสน่ห์ปลุกเสก5ไตรมาสนะครับ องค์นี้แบ่งปันให้ในราคา800นะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับ พระปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมปลุกเสก5ไตรมาสนะครับ ชื่อดีเลยนะครับผมปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม แบ่งปันบูชาในราคา800บาทเท่านั้นนะครับผมในรายการที่16นะครับ รายการถัดมานะครับองค์ถัดมาเป็นองค์ที่17แล้วนะครับผม หมายเลข17นี้จะเป็นเหรียญ หลวงปู่ศุขนะครับผมวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ เหรียญหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเหรียญนี้แบ่งปันให้ในราคา800บาทนะครับพระครูวิมลคุณากรนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทเท่านั้นนะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมในรายการที่17นะครับผมแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับนี่นะครับองค์จริงๆจะสวยแบบนี้เลยนะครับพี่ๆ สวยตรงตามในคลิปอย่างแน่นอนเลยนะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผมหมายเลขที่17นะครับผมหมายเลขที่17นะครับ แบ่งปันในราคา800บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคา800บาทเท่านั้นนะครับ ขออนุญาตวางสักครู่นะครับผม นี่ครับ องค์ถัดมานะครับเป็นองค์ที่18แล้วนะครับผมองค์ที่18นี่จะเป็น เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับนี่นะครับผมอายุครบ80ปีนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีหมายเลขที่18นะครับ เหรียญนี้แบ่งปันให้ในราคา800บาทเหมือนกันนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทเหมือนกันนะครับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมพระครูวิริยกิตตินะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะนั่นเองนะครับผมวัดประดู่ฉิมพีจังหวัดกทมนะครับ นี่นะครับผมอายุครบ80ปีนะครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับพ.ศ. 2510นะครับผมด้านหลังก็จะเป็นอันนี้น่าจะเป็นยันตรีนะครับผมยันตรีนะครับ ตรีนสิงเหนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา800บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปัน ให้ในราคา800บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาเป็นรายการที่ 19 แล้วนะครับผมรายการที่ 19 นี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับผมเหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนะครับผมนี่นะครับ อันนี้อาจจะลงกล้องให้ดูได้ไม่ค่อยชัดนะครับผมเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูดีกว่านะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังองค์นี้นะครับผมในรายการที่ 19 นะครับผมขอแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับ สวยๆเดิมๆเลยนะครับผมเห็นครับ หมายเลขที่ 19 แล้วนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจได้เลยนะครับ ลงกล้องอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับผมเพราะว่ากรอบนี้นะครับผมเจ้าของเดิมอาจจะมีการใช้มาแล้วนะครับจึงมีการมัวนะครับผมลงกล้องดูให้ได้ไม่ค่อยชัดนะครับแบ่งปันให้ในราคา 500 บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมานะครับผมจะเป็นรายการสุดท้ายของใน EP นี้นะครับผมใน EP ที่ 2 นี้นะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นพระผงสุพรรณนะครับผมกรุวัดพระศรี รัตนมหาธาตุนะครับผมเป็นพิมพ์หน้าแก่นะครับจังหวัดสุพรรณบุรีนั่นเองนะครับผมพระผงสุพรรณหมายเลขที่ 20 องค์นี้นะครับ ได้รับรางวัลที่ 1 ในการประกวดในงานประกวดมานะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันเลยนะครับผม สำหรับรายการที่ 20 นะครับผมใน EP ที่ 2 นี้นะครับองค์สุดท้ายองค์นี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทเท่านั้นนะครับผมแบ่งปันให้ในราคา 1,200 บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม นี่นะผิวสวยๆเดิมๆเลยนะครับพี่ๆได้รับรางวัลที่ 1 ในการประกวดในงานประกวดมานะครับ สวยสดงดงามอย่างแน่นอนเลยนะครับผมพระผงสุพรรณพิมพ์หน้าแก่นะครับ ตรงตามในคลิปวิดีโอนี้เลยนะครับผมถ้าหากท่านใดเช่าบูชารายการไหนไปนะครับผมจะได้รับพระ รายการนั้นอย่างแน่นอนเลยนะครับรูปภาพเพิ่มเติมอย่าลืมทักมาพูดคุยกันทางไลน์ด้านบนนี้ได้เลยนะครับ @174oiptq นะครับเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับผมจะเป็นเบอร์ 0903251096 นะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบประกาศนียบัตรเกียรตินิยมนะครับผมของพระผงสุพรรณกรุวัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิมพ์หน้าแก่จังหวัดสุพรรณบุรีรายการที่ 20 นี้นะครับได้รับรางวัลที่ 1 นะครับผมนี่นะครับในงานประกวดในการประกวดนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจได้เลยนะครับผมสนใจอย่างไรติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับ